สวัสดีครับ นี่คือ insight News เกิดอะไรขึ้น ไอซ์ ปรีชญา โพสต์ภาพจอดำ เขียนแคปชั่นอ่านแล้วดูเศร้า ซึ่งหลังจากเธอได้โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวออกไป เพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอล้นหลาม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกสาวไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร เพราะจู่ๆเธอก็ได้โพสต์ภาพจอดำก่อนระบุแคปชั่นอ่านแล้วดูเศร้าไม่น้อยว่า ฉันให้เวลากับตัวเอง ฉันรักพวกคุณทุกคน ดูแลตัวเองนะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้ฟัง เพราะฉันทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้ว ท่ามกลางคอมเมนต์มากมายที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับเธอ ล่าสุดวันที่ 12 ธันวาคม สาวไอซ์ได้ออกมาโพสต์ภาพจอดำผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @ไอซ์ปรีชญา พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ฉันให้เวลากับตัวเอง ฉันรักพวกคุณทุกคน ดูแลตัวเองนะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้ฟัง เพราะฉันทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้ว ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวออกไป เพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอล้นหลามเช่น เวลาที่ทุกข์หรือรู้สึกแย่กับสถานการณ์อะไร ให้รีบออกจากตรงนั้นมาให้ได้เร็วๆนะ ความสุขรออยู่เพียบเลย ส่งกำลังใจให้เสมอนะ เรารู้สึกว่าไอซ์เป็นคนที่เก่งและเข้มแข็งมากๆ ถ้าเลื่อนมาเห็นข้อความนี้ อยากจะให้กำลังใจไอซ์เยอะๆนะคะ ถ้าผ่านมาอ่านแอบส่งพลังใจให้นะไอซ์คนเก่ง อยากให้รู้ว่ามีหนูและแฟนคลับคนอื่นๆ อยู่ตรงนี้นะคะ คนที่รักและซัพพอร์ตคุณไอซ์ตลอด ส่งกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ